นี่คือเงินรางวัลของผู้ชนะ Squid Game ในวันนี้
โอ้
อย่าเพิ่งตาลุกวาวกัน เพราะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเอ็งคิด ผมได้เตรียม Squid Game สุดฮฤโหดไว้แล้วถึง สี่ ด่าน ผู้ชนะก็ได้รับไปเลยครับ กองนี้ แล้วเกมแรกคือ Squid Game in Real Life ครับผม คงจะมองออกกันแล้วสินะว่าเกมแรกคือเกมอะไร
มองไม่ออก
จริง เปล่า
A E I O U หยุด
เกมแรกชิงเงินรางวัลแสนหนึ่งของทีมงานกายหงิดก็คือเกมแกะน้ำตาลครับผมบอกเลยนะครับว่าไม่ง่ายเพราะน้ำตาลสามแผ่นเนี้ยลายไม่เหมือนกันครับแล้วคนที่ส่งขนมน้ำตาลให้กับเราก็คือพี่หมีมาร์กนั่นเองครับผมเราจะสุ่มนะครับว่าใครจะได้ลายอะไรแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าข้างในเป็นลายอะไรเพื่อให้ทั้งสองคนสบายใจจะให้อิงกับแจ๊บเลือกก่อนครับเลือกเลยจะเอาลายไหนอ้าว
เอาของเรา เอ้ย เอาของเธอดีกว่า
โอเคอ่าแจ๊บอันไหนดี
เอาอันนี้
อ่าเริ่มจากอิงก่อนมาเปิดตรงนี้เลย
โอ
โอ้ย
้ย จะเปิดก่อนเลย
เดี๋ยวรู้เลย
โอ้โห
โอ้โหอันนี้น่าจะยากสุดอ้าว
ตอนนี้เลย
อันนี้กูไม่ได้โกงแล้วกูบอกไว้ก่อนกูให้พวกมึงเลือกก่อนแล้ว
โอ้โห
รูปคุกกี้รูปคนคุกกี้คนมาทุกคนก็ได้อาวุธของตัวเองแล้วนะครับเข็มคนละอันเริ่มแกะได้เลย
พี่มาร์คพี่ทำได้ไงวะเนี่ยอะไรเนี้ย ตรงเนี้ย
<laughs> น้องเลียน้อง
เธอสงสารเราด้วยจะให้เรามาเรียนแบบแยกออกกล้องทุเรศมาก อุ้ยทำหักแล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อยแตก
อ้าวตกรอบแรก
แตกหนึ่งคน
<laughs> เรียบร้อยกวางขาขาดแล้ว
ทุกคนดูอีกสองคนตั้งใจมาก แจ๊บนี่แบบ
เลียยับ
เพื่อเงิน
<laughs> เลียยับจริงไอ้แจ๊บ
อ้าว
Oh no
กายงิดแตก
แขนขาดยากเกิน
แล้วแล้ว
ดาว
เรียบร้อ
เรียบร้อ
ย
ย
ใครมันจะไปแกะได้วะ
จบแล้วครับผม Squid Game ของกายหงิดไม่มีผู้ชนะ โอเคครับทุกคนเนื่องจากพวกเราสามคนตุยกันหมดใน Squid Game in Real Life แกะน้ำตาลเพราะงั้นเราจะมาเริ่มใหม่กันนะครับทุกคนคราวนี้เราจะมีกันแค่สามด่านในเกม Roblox Squid Game Squid Game in Real Life เรา reset นะครับทุกคนลืมไปแล้วครับผมด่านแกะน้ำตาลไม่เคยเกิดขึ้นและนี่ก็คือเหล่าผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่มาล่าเงินรางวัลกันนะครับเนื่องจากว่าผู้เข้าร่วมเยอะมากก็จะไม่แนะนำทีละคนแต่ขึ้นรูปไปทีเดียวเลย ประมาณนี้ครับผมผู้ท้าชิงก็มีทั้งหมดสิบสองคนนะครับไม่รวมกับผมด่าน Squid Game จะมีทั้งหมดสามด่านนะครับทุกคนมีด่านอะไรบ้างตามมาเลยน้องตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มาจะมีทั้งหมดสามด่านนะครับด่านแรกก็คือ Red Light Green Light หรือที่รู้จักกันใน A E I O U นั่นเองด่านแรกไม่ต้องอธิบายเยอะส่วนด่านสอง Shapes เนี่ยจะไม่เหมือนใน Squid Game จะเป็นด่านที่กระโดดหลบอุปสรรคและด่านสุดท้ายคือยากโคตรๆอย่าประมาท Blood Rising เป็นด่านที่ต้องหนีน้ำครับผมน้ำเป็นน้ำแดงๆถ้าเกิดโดนคือตายเลยจะต้องเอาตัวรอดโดยการหนีไปอยู่บนยอดสุดถ้าไปไม่ทันก็คือตุยและผู้ที่เหลือรอดก็ได้เงินรางวัลคนละ หนึ่งหมื่น บาทได้ทุกคนถ้าเกิดรอด
โอ้หนึ่งหมื่น
โอ้โห
เอา
หนึ่งหมื่น
เอาแบบสุดยอดเลยมั้ง
แจกจริง รอดสิบคนก็เอาไปเลยแสนหนึ่งครับผม
เตรียมไว้เป็นแสนหนึ่งเลยนะไกงิดน่าจะผ่านทุกคนนะ บอกเลย
เก็บเงินไว้แสนนึงอ่ะ
คนเก่งเยอะชิบหายเลยว่ะ
บอกเลยกูบอกเลย
เก็บเงินไว้แสนนะน้อง
งั้นเริ่มจากด่านแรกเลยไหม red light green light เข้ามาเลยมาแล้วครับผมด่านที่ง่ายที่สุดด่านคัดไก่ออกมาดูฮะไก่ตัวไหนจะตายเป็นตัวแรกไปเลย
เปิดเสียงเกมเยอะๆไปเลยโบกูฮาโก
โอเอเออะกูรีบหยุดก่อนกลัวตายเฮ้ยรอดหมดเลยได้ไงวะเฮ้ย
โหดเกิน
ไปไป
หยุด
ไอ้ชุบเฮ้ยมีไม่ได้หล่นด้วยว่ะเฮ้ย
save save
หิวเงินกันไปหรือเปล่า
ไปเลยเขาโคว่าโคจี
มา
ไปไป
หยุดแล้ว
นี่นะ
ตายมีไหมเฮ้ยรอดหมด
โคโควาโคกี
เก่งกันใหญ่เก่งกันใหญ่
โยกเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโหดเกิน
ยังยัง
มาดีก็มาดี
เหลือนาทีครึ่งฮึบตายไหมเฮ้ยมึงรอดกันหมดจริงเหรอวะเนี่ยกูนึกว่าจะมีตัวฮาตาย
ไอ้สกายน้ำสกายน้ำอยู่
เฮ้ยหล่นไหมเฮ้ยยังไม่หล่นอีกเหรอวะเฮ้ยตีตีสตรีมเมอร์หิวเงินไปไหมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถึงกันแล้ว
สกายเข้าคนแรกว่ะ
เฮ้ยผมคนสุดท้าย
ใครวะใคร play safe วะ
มึง play safe ไปไหมไอ้นั่นน่ะมึง play safe ไปไหมมึง play safe ไปไหมน้องน้องน้องไอ้เหี้ย
ไปตายวะ
เวทแม็กไปนะเพื่อนรอก่อน
เส้นตาย
ดูคัดออกไปหนึ่งต่อไปด่านเชฟครับผมมันจะมีสิ่งกีดขวางเข้ามาเราต้องอยู่ในวงให้ได้นานที่สุดไม่ได้กรอบนอกๆมันจะแตกขึ้นเรื่อยๆต้องพยายามอย่าอยู่กรอบนอกสุดสิบเอ็ดคนได้นะครับเมื่อกี้เด้งไปหนึ่งนะครับเวทแม็กไปก่อนเพื่อนนะครับผมขาเสร็จเนี่ยโดนหลบ
ไหนวะมาจาก
อ๋อโดด
นี่ไง
ถ้าเกิดชนเป็นไรปะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเฮ้ยเฮ้ยมึงใครอะเฮ้ยยิงเฮ้ยยิงมาลังสาบิน
อุ้ย
มันจะไวขึ้นเรื่อยๆนะ
เฮ้ย
ต้องมีสตินะน้อง
โอ้โหอุ้ย
เรียกกูหลับตาเล่นอยู่อ่ะ
เฮ้ยหลับตาเล่นก็เกินไปเปล่าเพื่อน
เรียกกูหลับตาเล่นอยู่อ่ะ
เพื่อนผมตึงไป
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ชืบเออเออกรอบนอกค่อยแตกแล้วนะ
มันไวมามันไวมา
มันอยู่ไหน
เหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที
หาไม่เจอ
อยู่ไหนวะ
มาแล้วสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ขวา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 
ขวาเหี้ยซ้ายสัตว์
ขวาขวาขวา
พี่โอไปขวาดิไปดิก็ไปดิ
ขวา
เฮ้ย
พี่ออกไปพี่ออกไปพี่ออกไป
เฮ้ยมาดาวมากินดาว
กินดาว
ตายตายตายมาตายมาตายมา
วงกลมหรือสามเหลี่ยมดี
ขวา
พี่ตึงพี่ขอวงกลมแล้วกันน้องวงกลมคนเดียว สามเหลี่ยมอีกหนึ่ง เฮ้ยมันมารัวๆแล้วมารัวๆแล้ว มารัวๆแล้วตายเรียบร้อยเรียบร้อยตายไหม เฮ้ยเยี่ยมึงมาแบบคู่เลยว่ะแพ็คคู่น้องแพ็คคู่จริงแพ็คคู่จริง
เสียวได้เสียว
ตายว่ะตายตายว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้รัฐ
เฮ้ย สิบวิสิบวิสิบวิ
โอ้
โอ้ย
ไม่ลงหรอกน้อง
อ้าว
กี่คนบ้างเนี่ย
เหลือกี่คนอ่ะ เหลือแปด เมื่อกี้ใครตายมั่ง
แพมตาย
จริงพี่แพม
เออสามตัวบาทไปหมดแล้ว
ผมครับ
สามตัวบาทไปหมดเลยอ่ะ
สามสาวไปหมดแล้ว กระโดดลงบัตรไลซิ่งเลยครับที่เหลือด่าสุดท้าย ใครชนะเอาไปเลยหมื่นหนึ่งกี่คนก็ได้
เล่นไงอ่ะ
ไปให้ถึงยอดที่สุดด่านนี้กระโดดต้องมาอยู่บนจุดสูงสุดหนีน้ำมันจะมีน้ำแห่งความตายขึ้นมาถ้าน้ำถึงตีนคือตายเลยเราจะไปทางไหนก็ได้นะทางทางนี้ก็ได้ ทางตรงก็ได้ ต้องกดชิปค้างตลอดนะด่านนี้เทคนิคอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไปเจอกันบนยอด เอาละครับจะมีได้เงินรางวัลกี่คนครับผมยังออกันอยู่ตรงนั้นเลยครับยังออกันอยู่เฮ้ยไอ้นี่จี๊ดว่ะใครวะ
เราตายแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ย
เราตายแต่เรายังเล่นเล่นได้ใช่ไหม
เดี๋ยวตก
โอ้ยเหี้ยตายเลย
เรียบร้อยโมนาแตกชัวร์เสียงนี้ ไปแล้วครับ
ตกตายเลย
ข้างล่างเป็นไงบ้างครับ ไปแล้วจ้า
โอ้โห
โอ้โหสกายล่วงแล้วสินะน้อง
ใครยังรอดอ่ะเฮ้ย
อย่าบอกนะเหลือกูคนเดียวเฮ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่
พี่กาย
เฮ้ย
เหลือสามคน
เหลือสามคนแล้วเหรอน้องพี่อยากเสียเงินนะน้อง พี่อยากเสียเงินนะน้อง
เล่นยังไงวะด่านเนี้ย
ด่านนี้ยากจัดเลย
บอกแล้วว่ายากอย่าประมาทอย่าประมาท Roblox Squid Game อันนี้เหลือใครมั่งบอกให้ชื่นใจหน่อย
เหลือพี่เพชรกับพี่กัน
เนี่ยกับพี่กันโอเค
แล้วก็กายสามคนเนี่ย
เราเป็นกรรมการครับไม่เกี่ยว
กาตาย
เรียบร้อยเหลือไอ้เพชรคนเดียว หมื่นหนึ่งไอ้เพชร
เฮ้ย
เนี่ยฮาว่ะอุ้ยของจริง
กายเซียนจัดเลยนี่ว่ะ
ผมถึงยอดแล้วผมถึงแล้วครับ
พี่เพชรเซียนจังอะ
โอเคเหยาหมิงหมื่นบาทน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเหยาหมิงเหยาหมิงเพิ่มกันหนึ่งหมื่นบาทวิ่งมาแล้วน้อง
มือซ้
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่
ด่านไกลอีกแล้วด่านไกลอีกแล้ว
เฮ้ย
ำทางไหน
เอ้ยทางไหน
ผ่านแล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อย ผู้ชนะมีคนเดียวคือเหยาหมิงครับผม คนอื่นอดแดก
พี่เพชรขี้โกง
มือหนึ่งมือหนึ่ง
พี่เพชรโหดเกิน
ไม่มีไม่มี
อย่างที่เราเห็นกันนะครับทุกคนว่าด่านสุดท้ายเนี่ยแม่งยากจริงครับผมเพราะงั้นเราจะให้โอกาสผู้ที่ตุยจมน้ำตายแล้วก็ผู้ที่โดนยิงตั้งแต่ด่าน Red Light Green Light แล้วก็ด่านเชฟมาแก้ตัวในด่านสุดท้ายกันนะครับเข้าไปเลยครับรอบสุดท้ายผมจะเป็นคนพากย์ครับผมไปเลย
ได้หมื่นหนึ่งป่ะ
คนที่ได้แล้วไม่มีสิทธิ์แล้วครับผม
อ้าว
เป็นกำลังใจให้ผู้ท้าชิงท่านอื่นเอาละครับผมชลมุนมากครับโอกาสสุดท้ายของทุกคน จะหอบเงินรางวัลกลับบ้านได้ไหมเริ่มแล้วครับผมทางนี้หนึ่งคนทางนี้สองคนทางนี้เยอะมากโอ้โหเรา โปรเพลเยอร์ เรา โปรเพลเยอร์เราบอกเอาหล่นมาหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยแพรวาสู้เขา
อุ้ย
อ้าวสาม
นี่ทางนี้
สามสาว เออ
กดชิปกดชิป
ขึ้นไงอ่ะ
อุ้ย
ตายหมดครับข้างล่าง
ด้วย
ยากจริงว่ะ
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยกูตายเอา
เฮียตาย
เหลือเหลือใครบ้างเนี่ย เจ อาร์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  น้ำตกเออ อ้าวหมดแล้วเหรอ
ตายหมดแล้ว ตายหมดห้องเลย
โอเคชีวิตหมดแล้วชีวิตหมดแล้วมายินดีให้กับผู้ชนะเหยาหมิงหน่อยทุกคนตบมือเหยาหมิงนะครับทุกคนยินดีด้วยครับผมเหยาหมิงชนะในงานครั้งนี้ Squid Game ได้เงินคนเดียว
แบ่งด้วยคนละสองพันไม่แบ่งครับไม่แบ่ง พวกคุณแค่ผีนั่นแหละอยากหลอน ไม่สนไม่สนพวกผี เดี๋ยวทำบุญไปให้นะเดี๋ยวทำบุญไปให้
โอเคครับทุกคนถ้าอยากให้มีเกมต่อไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอาจจะเอาเกมที่ง่ายกว่านี้เกมนี้อาจจะยากเกินไปแต่จะต้องชิงเหลี่ยมกันนะครับในเกมต่อไปแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับ
โอนมาก่อนโอนมาก่อน
กูบิดกูบิด สุภชัยชื่อของเหยาหมิงได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทจากการเอาชีวิตรอดใน Squid Game ได้เพียงคนเดียวครับผมเรียบร้อยครับอยู่ดีๆทีมงานกายหงิดก็ได้เงินกินหนมเฉย